สวัสดีค่ะทุกท่านรายงานสดจากที่ดินแบ่งขายนะคะ โซนติดคลองสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะสามแปลงสุดท้ายค่ะ คือแปลงหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้านะคะ เมื่อสักครู่ค่ะเราเพิ่งปิดการขายแปลงหมายเลขสองไปนะคะ ตอนนี้ค่ะเราเหลือแปลงหมายเลขสามนะคะ แปลงนี้ค่ะเนื้อที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจซื้อสดนะคะโฉนดเราพร้อมโอนนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ นี่แปลงหมายเลขสามนะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ค่ะ เนี่ยค่ะ และแปลงนี้นะคะ คือแปลงหมายเลขห้าค่ะ นี่นะคะ อยู่ถัดจากแปลงหมายเลขสี่นะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงหมายเลขสี่เนื้อที่ห้าร้อยสามสิบสามตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศหน้าแปลงนะคะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ติดกับแปลงหมายเลขสามนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่มากนะค่ะ และแปลงนี้ค่ะ คือแปลงหมายเลขห้านะคะ เนี่ยค่ะ หลักเขต แปลงหมายเลขห้านะคะ เนี่ยค่ะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แปลงหมายเลขห้านี้นะคะ ก็เนื้อที่ ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางวาค่ะ ถ้าลูกค้าชอบแปลงใหญ่ๆ ก็ซื้อติดกันสามแปลงได้เลยนะคะ แปลงหมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้านะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับการทำธุรกิจนะคะ หรือจะสร้างที่พักอาศัยนะคะ ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าปรับถมนะคะ เคลียร์ลิ่งพื้นที่นะคะ ก็จะสวยงามเลยค่ะ อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เราจะสร้างโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานลำต้อยติ่งนะคะ อยู่ไม่ไกลกันมากค่ะ ด้านหน้านะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ และด้านหลังนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ สามารถออกไปด้านหลังได้ค่ะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สนใจนัดชมที่ดินนะคะ ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ